จริงๆในงาน ในงานอันเนี้ยค่ะลิใช้แค่สีเดียวหรือว่าคือจะแทรกเพื่อเพิ่มมิติอีกหนึ่งสีก็ได้แต่จริงๆแค่สีเดียวก็น่าน่ารักแล้ว อันซ้ายเนี่ยค่ะจะเป็นสีเดียวแต่อันเนี้ยจะมีความแบบ ใช้ใช้สีสองขวด แต่ว่า อ่าบนโต๊ะอะค่ะลิจะมีผงสี copper กับสี silver ไว้ให้ซึ่งแบบลิพยายามเลือกมาให้มันใกล้เคียงเอามาแบ่งอยากให้ทุกคนได้แบบเออได้ได้ใช้จริงกันวันนี้ ก็เลยเลือกสีที่เขาค่อนข้างใกล้เคียง กันมาให้ลองในงานนะคะ คือเรียกว่าสี copper เขาจะ เข้ากับความเป็น earth tone มากๆ เหมือนแบบมันเป็น combination ที่แบบดีเลย แล้วก็สีที่รีบมาใช้วันนี้จะเป็น ซี เค หนึ่งสอง นะคะ เขาจะออกมีความเขียว เดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อน สิ่งที่ต้องใช้ก็คือมี mixing นะคะ สีเขียว แล้วก็เจ้าสีสี copper ตัวนี้ แบ่งแบ่งกันนะคะบนโต๊ะถ้าไม่พอเดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวเอาไปเพิ่มให้ <coughs> บีบ mixing ออกมาแบบนิดนึงนะคะ
Mixing มีแบ่งไว้ในกระปุกนะคะ ถ้าไม่พอยกมือเดี๋ยวไปหยิบเพิ่มให้ อันที่เป็น mixing จะเขียนว่าเป็นกระปุกเล็กๆกระปุก
แล้วก็สีเขียว <coughs> หรือว่าทุกคนมีสีอื่นที่เป็น earth tone ที่ไม่ใช่สีเขียวก็โอเคนะคะ
ใช้ mixing สี
ใช้ mixing กับสีนะคะ ในลายนี้ <coughs> โอเค เดี๋ยวลิจะเริ่มจากการลงลงสีเขียว แต่ว่าเราจะไม่ไม่ลงจนทั่ว หน้าเล็บนะคะ เราจะแบบ มันมี pattern ที่มันไม่ตายตัวเลยค่ะ เราจะลงแบบ ด้านบนซ้าย แล้วก็แบบบนขวาทีนึง คือทำยังไงก็ได้ให้มันรู้สึกว่า คือ random ให้เขารู้สึกกระจาย แล้วก็ดูไม่ ไม่เทไปแบบฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะค่ะ คือแปรงถ้าทุกคนมีปลายที่แบบไม่ได้ ได้หมดเลยนะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ใช้อันใหญ่ๆก็ได้ อันเล็กก็ได้ตามถนัดเลยนะคะ จะเป็นแฟลตเป็นราวได้หมดเลย โอเค เดี๋ยวลิจะเริ่มลง ทุกคนจะแบบลงตาม pattern ที่ลิลงก็ได้เนี่ยค่ะลิจะ ลงทะแยงด้านบน ถ้าไม่พอรู้สึกว่าอ่ะน้อยไปก็แต้มนิดนึงได้ แล้วก็คือเช็ดแปรงนิดนึง แต่ว่าลิอะเพื่อเพื่อความแบบยึดยึดเกาะเนาะลิจะแบบป้ายเขามาด้านข้างแบบไม่ให้เขาเห็นสีอะค่ะลิแค่ต้องการ การยึดเกาะ ในชั้นถัดไป คืออยากให้มี layer ของสี แต่ว่าไม่ต้องการให้สีเขาออกอะค่ะ แต่ว่าลิจะไม่ใช้อย่างอื่นอีก ก็เลยใช้เป็นสีของตัวมันเองเนี่ยแหละ แต่ คือถ้ายังไม่ชัดก็ใส่ไปอีกนิดนึงได้ โอเค แล้วทีนี้เราก็เข้าอบค่ะ สีบนโต๊ะมันจะเป็นสี copper อาจจะต้อง เอ่อระวังถ้าสีพื้นที่เราเลือกอะค่ะ เขาจะไปใกล้กับสี copper มาก แล้วทีนี้เขาจะกลืนกันแล้วมันจะจมกัน ถ้าเกิดเลือกสีใกล้ใกล้เคียงกันมาก อาจจะจมนะ ลองเลือกสีให้มัน โดดจาก copper มานิดนึงค่ะ แต่เป็นแนวแนว earth tone เงี้ยได้เลย โอเค หลังจากอบเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะลิจะใช้เจ้าตัวผงตัวเนี้ยค่ะ ใช้เป็นสี copper ที่ที่เรามีที่ร้านก็ได้ค่ะ ลองหยิบมาใช้ดูก็คือ tap ลิจะไม่ไม่ได้ทา top หรืออะไรลงไปนะคะ เพราะลิต้องการให้เขา ไม่ได้ต้องการให้เขา shine หรือว่าวาว เดี๋ยวลองดูนะคะว่าเอฟเฟกต์มันจะต่างกันยังไงลิจะ tap เขาทะแยงจากสี สีเขียวเมื่อกี้นี้ เราจะไม่ไม่ไม่ได้ไปทับลงบนสีเขียวอะค่ะ อันนี้ก็จะพาดมาเลย ถ้ารู้สึกน้อยไปก็ tap มาอีก เห็นปะคะว่าเอฟเฟกต์มันจะมีความเป็นฝุ่นฝุ่น นิดนึง เราเราไม่ได้ต้องการความแบบความใสความวาวเหมือนแบบงานผงขัดอย่างนี้เนาะ ซึ่งมันเป็นผงเหมือนกันแหละ แต่ว่า เราต้องการความฝุ่น เราก็จะอัดอัดแพ็คแพ็คแบบนี้ลงไป ใส่ไปเลยแต่ว่าทับส่วนที่เป็นสีเขียวได้ แต่แนะนำให้เราเช็ดตัว sponge ก่อน แล้วก็ค่อยๆ tap ตรงรอยต่อ ตรงเนี้ยเขาก็จะ บางลง แล้วก็เหมือน blend เข้าหาสีเขียว เราทับส่วนของสีเขียวได้ค่ะ งานมันจะได้ดูแบบ ดูดูกลืนดูมีมิติมากขึ้น หลังจากนั้นนะคะลีจะมีทุกคนจะมีเคลียร์โต๊ะ เออเคลียร์ฟิตที่โต๊ะนะคะ นี่จะใช้ตัว Clear Fit เพื่อเป็นการแบบคลุม overlay เขาแบบบางๆ เพื่อให้เขาเกิดมิตินะคะ แล้วก็การลงคือไม่ต้องใช้เยอะมากค่ะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวงานเราจะหนาแล้วมันจะเถอะทะไปหมด ป้ายลงแต่ว่าเวลาตอนเราอยู่ตรงผงที่เรา tap ลงไปอะค่ะ เราจะไม่กดแปรงจนลึก เราจะลอยแปรงแบบเหนือ product แบบนี้เดี๋ยวลิทำให้ดู ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม เวลาลงอะค่ะ แบบนี้ เราจะไม่จะไม่กดหัวแปรงให้เขาโดนตัวผิวเล็บ เพราะว่าไม่งั้นเราจะไปลากผงขัดที่เรา tap tap ไว้อะเอามากระจายแล้วมันแบบจะเลอะเทอะไปหมดนะคะ โอเค เราก็ค่อยๆ coat อาจจะต้องใช้อะตักมาแบบปริมาณนิดนึงแต่ว่ามันไม่ต้องแบบหนามากค่ะ ชั้นนี้เป็นการแบบสร้างแบบมิติ เพราะจริงๆเราใช้สีแบบน้อยมาก
ใช้เคียร์ฟิตเหรอ
ใช้สีน้อยแต่ว่าพอเราสร้าง layer ค่ะงานเราก็จะเออดูดูลึกขึ้นดูดูไม่ออกว่าแบบใช้อะไรบ้างนะ แต่จริงๆแบบใช้ไม่เยอะ โอเค แล้วก็รอให้เขาแบบเหมือน melt เข้าหากันแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วก็เข้าอบค่ะ ตัว Clear Fit เขาจะค่อนข้างเอ่อมีความหนืดหน่อยเลือกใช้แปรงที่เขา
สวัสดีค่ะ
อืมมีน้ำหนักนิดนึงก็ได้ค่ะ จะได้ตัก product ออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ
ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ทาคลุมทาคลุมงานเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทาคลุมงานแล้วเราแบบเหมือนไป tap สีอื่นเพิ่มเติมเงี้ยค่ะ เราก็จะไปลาก เราจะไปลากสี แล้วก็ผงออกมาแบบรวมกันหมดเลยลิก็เลยคุมเพื่อให้แบบเกิดเป็น layer ด้วย แล้วก็ในชั้นถัดไปเราจะได้แบบไม่เลอะเทอะอะค่ะ เดี๋ยวมา <coughs> ต่อกันที่ layer ถัดไปนะคะ ก็จะใช้เป็นสีเขียวเหมือนเดิมเลยค่ะ สีเขียวตักขึ้นมาแบบไม่ไม่ต้องเยอะมากนะ ประมาณนี้ติดติดปลายปลายแปรงมานิดเดียว แล้วลิก็จะทับไปบนช่วงรอยต่อตรงนี้ คือรอยต่อของตัวสี copper กับสีเขียวที่ลิลงไว้อะค่ะ นิดหนึ่ง จะลงประมาณเท่านี้แล้วก็ เช็ดแป้งออกนิดนึงแล้วลิจะตักตัว mixing ขึ้นมาแบบจิดนึงค่ะ ประมาณนี้ เพื่อที่จะแบบใช้ mixing blend เขาอีกทีนึง เราจะใช้ mixing blend เขาบนตัวไอตัวผง copper ค่ะ เพราะว่า บางทีสีเขียวมันดูหนาไป แล้วก็เราต้องการแบบเส้นที่มันพลิ้วๆอีกนิดนึง ลอยลอยแปรงเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเราเกิดรู้สึกว่าสีเขียวน้อยไปเราเติมได้เลยค่ะ
สั่งแล้วนะคะ ไป
เติมบนทีล่างทีซ้ายทีขวาทีอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้แล้วก็ดูว่าเอ๊ะมันรู้สึกแบบ balance หรือยัง คือเขาก็จะแบบไม่ได้มี pattern ตายตัว เพราะว่าบางคนแบบเอ้ยเราชอบ copper มาก เราคนนี้ชอบ copper น้อยเราอาจจะแบบเออลดหลั่นสัดส่วน ลง เนี่ยเขาก็จะดูแบบมีมิติ ขึ้นมาอีกนิดนึง โอเค แล้วลิก็จะเข้าอบค่ะ แต่ข้อควรระวังถ้าเกิดเราตัก mixing เยอะอะค่ะ งานมันอาจจะไหลแล้วก็แบบเทมา ข้างๆเล็บได้เนาะ ถ้าเกิดเป็นแบบในเล็บลูกค้าจริง ถ้าเกิดเราไปทำบนลูกค้าจริงอะค่ะ เราก็ลด สัดส่วนของการใช้สีลงมาได้เลยค่ะ ค่ะ ทีเนี้ยจะบอกว่าจริงๆเราถ้าเราโอเคแล้วอะเราเราจบงานเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าเรายังรู้สึกว่าเอ้ยเรายังอยากได้ความแบบ copper อีก เราก็จะกลับไปทำซ้ำเหมือนเดิมเหมือนขั้นตอนแรก คือตรงเนี้ยลิคิดว่าแบบเอออยากลิอยากให้มีแบบ copper เพิ่มอีกตรงนี้ เพราะว่าในส่วนของ area เนี้ยสี copper มันแบบเยอะแหละ อยากให้มีแบบเออช่วงท้ายแล้วก็ช่วงหัวแบบอีกนิดนึง นี่ก็จะ tap ไปเหมือนเดิมโดยที่แบบไม่ต้อง top อะไรทั้งนั้นนะคะ หรือจะแบบซ้ำลงไปตรงรอยเดิมก็ได้ แต่ว่า ไม่ต้องทั้งหมดนะ แค่แบบคาบเกี่ยวบางช่วงบางส่วน อืม งานของเราก็จะมีความ ชายขึ้นมา แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้ เจ้าตัว Clear Fit เหมือนเราทาฝุ่นปุ๊บเราก็ต้องเคลือบ อะไรก็จะเคลือบเขาบางๆเหมือนเดิม ทันไหมเอ่ย ถ้าไม่ทันเดี๋ยวรีบไปไปช่วยดูนะ
คุณลี wrap up ให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ โอเค เนี่ยคือจริงๆ ถ้าเกิดลิปปาด clear fit แบบกดน้ำหนักแปรงเยอะๆใช่ไหมคะ เขาก็จะแบบมาผสมรวมกันหมด แต่จริงๆมันทำได้ ทำได้เหมือนกัน มันเป็นเสน่ห์แบบอีกแบบนึง ที่ที่เราจะเลือกใช้ก็สามารถทำได้ แต่ถ้ารู้สึกเอ้ยมันเลอะไปเราเช็ดแปรงนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ งานพวกนี้มันไม่ได้มี pattern ตายตัว เดี๋ยวเราอบก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อย เอาสีเขียวมา blend เขาอีกทีหนึ่งก็ได้ โอเค แล้วก็อย่างที่ลิศบอกว่าถ้าเกิดแบบมันรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความ copper แบบเยอะไปเราก็เพิ่มสีเขียว แล้วตรงใน layer เนี้ยแหละค่ะ ถ้าเกิดเราจะเพิ่มอีกสักสีหนึ่งเข้าไปเงี้ยค่ะ ก็ก็ทำได้เลย นี่ก็จะปาดแบบทับๆเจ้าตัวสี copper ลงไป แล้วก็ใช้ mixing นะคะ เหมือนเดิม ค่อยๆ mixing เราจะแตะตรงช่วงแบบขอบๆอะค่ะ เพื่อให้เพื่อให้ขอบสีเข้มๆของเขามัน blend กับ ตัวที่มันแบบไม่ได้มีสีด้านนอก มันจะได้ดูแบบฟุ้งๆ นวลๆ ลอยๆ อยู่
ไม่เดิน คือสีขาว
ถ้าตรงไหนรู้สึกสีเขียวเยอะไปก็คือเช็ดแปรงเนาะ แล้วก็ ใช้ตัว mixing อะค่ะ ปาดออกก็ได้ อืม โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเราอยากเพิ่มอีกสักสีหนึ่ง ลิอาจจะเลือกเป็นสีแบบ ลิชอบสีโทนนี้ แต่ว่าจะเพิ่มแค่แบบนิดเดียวเนาะ เพื่อแบบ เก็บมิติของเขาข้างๆ นี่จะลงแค่ช่วงแบบขอบๆอะค่ะ นิดเดียวนะ
มันมันคือแค่สี
แค่สีนี้จริงๆค่ะ มีแค่สีเดียวจริงๆ แต่ว่าแบบเราต้อง layer เนี่ย เห็นว่าเราก็จะดูเหมือนแบบ ดูลึก ดูดูแบบ ดูแกะยากหน่อยใช่ไหมคะ ว่ามันใช้สีอะไรบ้าง เนี่ยลิแค่เพิ่มแบบสีไอ้เจ้าตัวแบบม่วงอมน้ำเงินอีกนิดเดียว ทะแยงแต่ทะแยงมุมอย่างเงี้ยค่ะ เทคนิคก็คือเลือกสีที่มันไปกับสีเขียว และสี copper ได้ โอเค แล้วก็อบ การคลุมเราจะใช้ top ที่เขาค่อนข้างมีเนื้อนิดนึงเนาะ เพราะว่างานเราค่อนข้างจะแบบ เหมือนมี จริงๆเขาไม่ได้ไม่ได้มีความปูดหรือว่านูนบางช่วงมาก แต่ว่าเวลาเราแบบใส่ตัว mixing ลงไป มันทำให้มันเกิดคลื่นนิดนึง คือส่วนตัวลิจะชอบหน้าเล็บที่มันค่อนข้างจะแบบ ถ้ามันเรียบก็คือแบบโอแบบ overlay จนเรียบไปเลยเนาะ มันก็จะได้เอฟเฟกต์ที่มันแบบเออดูดู clean ดูกลมกลืนเลย วันนี้ลิใช้ top จริงๆ number สองก็พอค่ะ งานเราไม่ได้แบบ ถ้าดูด้านข้างงานเราไม่ได้ อืม ยิกยักอะไรมากขนาดนั้น หรือว่าขั้นตอนแบบก่อน อ่า ก่อนจะ top ถ้าเราจะใส่แบบติดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใส่ในขั้นตอนนี้แบบได้เลย
อืม
เอา